แช่งเก็บผ้าติลูก ใส่เก็บแบบใด โอ้ เก็บกางเกงแม่ เก็บเกงในพี่แอน
หลานเซอร์
หลานเซอร์ครับ อ่ะ หลานเซอร์ยิงธนูเลย เอาเก็บไว้ ไว้ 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 ด่วน ด่วน มันร้อน มันร้อนลูก เออ ฟ้าวเก็บ โอเค เก็บ เก็บ โอเค พุ้นน่ะพี่แอน อยู่พุ้นน่ะอีกอะ อยู่ฝั่งพุ้นน่ะลูก โอ้ เสื้อชั้นในแม่ โอเค เก็บมาให้แม่นะ มันคือมุ่นอุ้ยปุ้ยจังซั่นน่ะ เสียออกได้บ่ลูก ออกได้บ่เหรอ ได้เนาะ เออ เออ ออกได้แล้ว
อันนี้มันเป็นไม้แขวน
ไม้แขวน โอเค เอาห้อยหูไว้ดู ห้อยหูไว้ได้บ่ลูก ได้ โอเค เอาเสื้อชั้นในแม่ใส่ พุ้นน่ะ บักเท้าไปเก็บฝั่งพุ้นไกลๆ ไกลๆ ลูก พุ้นๆ ของเฮาตากไว้พุ้นน่ะ กางเกงส้มๆ ของเท้าอะ ไป เก็บมา
ใช่ไหม
แม่นครับ
ไปเก็บมาเลย
ไปเก็บมาเลย
เก็บผ้า
เก็บส่งแม่มานำลูก เก็บส่งแม่มานำ ครับ เบิดแล้วติลูก โอ้ เกงในอยู่สูง วันนี้แม่ไปซอย แม่ไปซอยเก็บบ่ เก็บฮอดบ่ เออ ดึงได้บ่ ดึงปุ๊ดเลย เออ
แฮนดึง
แฮนดึงปุ๊ดเลยติ ดึงแมสมานำ อันนั้นบ่แม่นของเฮาหรอกลูก อันนั้นเป็นผ้าหยังบ่ลูก อ่ะ เก็บแต่กางเกงในลงมาเลย ดึงปุ๊ดลงมา โอ้ พี่แอนคือดึงฮอดวะ โอ้ ครับลูก ครับ รองเท้าดึงฮอดบ่ โอ้ เกงในรถตักเท้าด้วยนั่นน่ะ
ต้องดึง
ต้องดึงสิลูก
ไอ้ผ้าน้องออมสิน
ครับ ของน้องออมสินเอาไว้หั่นก่อน
บ่แม่นของ
บ่แม่นของพี่แอน กันเปื้อนพี่แอนก็มี แต่เป็นสีเหลืองคือกัน แต่เป็นรูปอันมิกกี้เมาส์ ของน้องออมสินเป็นรูปตุ๊กตา
เออ
แม่นบ่
แล้วก็เป็นตุ๊กตา
เอา ดึงอิหยังอีกลูก ดึงแมสมาดู ดึงแมสได้บ่ เอาเสื้อก่อนเนาะ เสื้อนอนพี่แอน
เสื้อนอนพี่แอนมันเป็นแบบไหน
เอาวางเลย
อันนี้กางเกงใน
อู้ พี่แอนไหม
เป็นเอาไว้ใส่
เกงในรถแข่ง <laughs> อู้ แมสแม่ตาย
เอาไว้ใส่
ครับ กันโรคอีหยังลูก
กันโรคโควิด ในกระเป๋า
กางเกง ดึงมา
กางเกงในอีกแล้ว
<laughs>